ก็สวัสดีครับ มาพบกันอย่างเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะมารีวิว นักเตะที่มีชื่อว่าดิดิเย่ DROGBA ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร น้ำหนัก แปดสิบแปด เม็ดส้มเทนตัน stat ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดู stat ข้างในกัน ความเร็วที่ให้มาก็ถือว่าเร็วเลยนะ ความแข็งผมมองว่าให้มาโกงมาก น่าจะเป็นกองหน้าที่แข็งที่สุดในเกมนั้นแล้วนะทุกคน ผมว่า อาจจะไม่ได้คล่องมากนะ แต่ว่าคือตอกหายแน่นอน ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แต่เท้า สี่ห้า นะ พลังแฝงก็จะมียิงประตูจากที่ไกลหม่งทรงพลังนะ work rate ก็จะเป็นสูงสูง ราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าๆนะทุกคน ผมก็ได้มาประมาณนี้เลย สองพันหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูไฮไลท์บางช่วงก่อน ก่อนจะไปดูเต็มเกมนะมาเดี๋ยวเรามาดูเต็มเกมกัน อันนี้เป็นเกมแรกเลยนะ ทุกคนที่ผมเล่น อันนี้เป็นตาแรกเลย ตั้งได้ตัวมาผมก็มาอัดคลิปเลย ผมชอบอยู่แล้วนะ สไตล์นักเตะที่แบบส่วนสูง สูงสูง แข็งแข็งเนี่ย เพราะถ้าเกิดยิ่งสูงมันจะยิ่งตอกโกงนะ แล้ว DROGBA ก็สูงตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตอกแบบหายแน่นอนทุกคน เดี๋ยวผมจะอธิบายข้อดีข้อเสียให้ฟังด้วยนะ จากที่ผมลองเล่นมาลองจับมาแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง เผื่อใครที่แบบมาดูคลิปผมแล้วลังเลว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีก็อาจจะทำให้แบบตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ผมมองว่าใครที่ชอบเล่นสไตล์แบบตัวใหญ่ๆแข็งๆอาจจะแบบไม่ได้พิ้วมากแต่เน้นแข็งเงี้ย ผมว่าเล่นได้เลยนะ เพราะตัวเขาแข็งมากเนี่ยอย่างตอกตอกก็หลับอะทุกคนนี่ลูกนี้ ยิงคมอยู่แล้วนะ DROGBA พลังยิงให้มาเยอะมาก ยิงสวยมากครับลูกนี้ หักข้อยิงเต็มข้อเลย เขาเป็นนักเตะที่แบบคอยลงมาล้วงบอล บางจังหวะอาจจะแบบไม่ได้ขึ้นสูงมาก ไม่ได้ห้อยหน้า แต่เวลาเขาได้มาเติมเขาหาช่องดีมาก เพราะ work rate ที่เขาให้มาด้วยทุกคน แบบ work rate สูงสูง บางจังหวะก็อาจจะแบบลงต่ำไปหน่อย เดี๋ยวผมมาบอกข้อดีกันก่อน ข้อดีอย่างแรกเลยนะ ก็คือส่วนสูง คือตอกคือตอกหายแน่นอน ความเร็วสับสปรินต์ก็โอเค คล้ายๆโดอ้วนเลยทุกคน ความเร็วก็คือความเร็วพอๆกันเลยนะ สับก็คือวิ่งกระฉูดเหมือนกัน แล้วก็ใครที่ชอบเล่นสายแบบเปิดหม่งอย่างเงี้ยผมแนะนำเลยนะ เพราะอย่างว่าเขามีส่วนสูงที่สูงมากและค่ากระโดดค่าหม่งเขาก็ให้มาเยอะพอสมควรนะทุกคน เขาเป็นตัวที่แบบแย่งหม่งได้ดีมาก อ่าครับ เดี๋ยวดูลูกนี้ เนี่ยโยก ก็ไม่ใช่ว่าไม่คล่องนะ นี่เขาส่งแย่เลยผม ผมก็ยิ้มให้ในหนึ่งที เขาแบบเวลาเขายิงเสียเนี่ยผมชอบมากเลย เวลาเขายิงเสียผมสังเกตว่าเขาจะแบบกลับมาเอาบอลได้ไว อย่างเหมือนลูกเนี่ยทุกคน คือแบบยิงเสียไปแล้วจังหวะหนึ่งปุ๊บ กลับมาเอาบอลยิงได้อีกได้เลย คือแบบเขาไม่ได้เหมือนตัวอื่นแบบที่แบบยิงเสียแล้วแบบกว่าจะกลับมาเอาบอลคือโดนแย่งไปแล้วอะ แต่เขา Drogba ผมเล่นมาผมผมชอบนะ คือแบบเวลาเขายิงเสียปุ๊บเขากลับมาซ้ำได้ไวอะ แล้วเขาเป็นตัวที่แบบยิงคมมาก คือแบบยิงแรงมากๆ ไม่ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้เช็คว่าพลังยิงของเขานี่สูงที่สุดแล้วหรือเปล่าในเกม การทำประตูอะไรเงี้ย น่า น่าจะนะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช่นะ แต่เขาเป็นตัวที่แบบยิงแรงมากทุกคน ยิงอย่างคมเลย บางทีเรากดยิงเบาๆเงี้ยแต่แม่งอย่างแรงเลย ผมชอบนะ เวลามันยิงแล้วมันสะใจดีอะ เสียงมันแบบ เสียงมันแบบอธิบายไม่ถูกอะ มัน มันแรงอะ เขาจะเป็นเหมือนสไตล์คล้ายๆกับพวกบาเทนเหมือนพวกคันโตนา แต่ว่าเขาจะแบบคมกว่า ครบ ครบเครื่องกว่า แต่ติดที่เท้าอย่างเดียวเท้าเป็นสี่ห้า แต่ผมชอบมากเลยนะ ตอนเขาวิ่งหาช่องอ่ะ เขาหาช่องดีมาก คือบางจังหวะนี่เขาวิ่งหาช่องแบบเราส่งไปแล้วเราปัดได้เลยอ่ะ ลูกยิงไกล ลูก power shot ก็มีนะ แต่ผมไม่ได้อัดไว้ เสียดายอยู่ สวยมากเลย คมมาก ลูก power shot ใครที่เล่นสายปัดจอนะ ซื้อไปได้เลยครับ สบาย ยิงเท้าซ้ายนี่เหมือนเท้า เท้าซ้ายสี่นี่เหมือนเท้าซ้ายห้าเลยทุกคน ถ้าปัดจอนะ ใครอยากให้ผมสอนทำคลิปปัดจอก็บอกได้นะ ผมจะทำคลิปสอนให้ เดี๋ยวเรามาบอกข้อเสียกันบ้าง จากที่ผมได้ลองเล่นมานะ ข้อเสียที่ผมเห็นก็คือ บางจังหวะเขาอาจจะแบบลงต่ำ ลงต่ำไปหน่อย ขึ้นมาไม่ทันเวลาสวน ย้ำว่าบางจังหวะนะทุกคน แต่เวลาเขาขึ้นมาทันนี่คือเขาหาช่องได้ดีมาก มีแค่บางจังหวะเฉยๆไม่เยอะ เดี๋ยวดูจังหวะสวนกัน สังเกตเขายืนตำแหน่งนั้นเนี่ย เขาก็ยืนยืนโอเคนะ ไปครับ ตอกปุ๊บคือไปแล้ว เนี่ยเร็วนะ เนี่ยเร็วนะทุกคน ไม่ใช่ไม่เร็วนะ เร็วเลยอะ สรีระแบบร่างกาย ส่วนสูงขนาดนี้ตัวใหญ่ขนาดนี้ถามว่าเร็วไหมเร็วนะ ไม่ได้ช้าเลยอะ พวกคันโตน่าพวกบาเทนวิ่งเก้าเจ็ดเก้าแปดผมมองว่าไม่ได้ช้านะ ไม่รู้ดิคนอื่นอาจจะมองช้าแต่ผมมองไม่ได้ช้า แต่เนี่ย เขาออกไปละ ข้อเสียหลักๆก็จะมีบางจังหวะอาจจะลงต่ำไปบ้าง สังเกตจากการยืนตำแหน่งเขาดูครับ แล้วก็เรื่องความผิวเขาอาจจะแบบไม่ได้ผิวขนาดนั้น ใครที่สาย skill อาจจะแบบไม่ได้ชอบ แต่ใครที่เล่นพวกคันโตน่าพวกบาเทนมานี่ไม่ไม่มีปัญหาสบายครับ หลักๆที่ผมเห็นได้ชัดตั้งแต่ผมเล่นมาก็ประมาณนี้นะ คือบางจังหวะเฉยๆที่เขาลงต่ำไปบ้าง แต่อย่างอื่นผมก็มองว่ามันก็โอเคเลยนะ ทั้งเรื่องความคม ทั้งเรื่องความไว ทั้งเรื่องอะไรต่างๆ ผมชอบสไตล์นี้ด้วยครับทุกคน นักเตะที่แบบสไตล์ที่แบบตัวใหญ่ๆ คือมันต่อโกงอะทุกคน คือต่อก็ได้สับก็ได้ DROGBA เอาไว้เป็นตัวเลือกครับ ใครที่ลังเลอยู่ เนี่ยทุกคนดู เนี่ยเหลี่ยมแคบพอดี ความคม ดังพัวบอกเลย คมจัดจัด ถ้าบอลได้ออกจากเท้านี่โอกาสเข้าสูงครับ เพราะการทำประตูกับการจบสกอร์เขา ดีมาก เนี่ยคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับ ใครที่ลังเลอยู่ก็ ลองดูเป็นตัวเลือกได้ครับ ราคาอยู่เรทประมาณ สองพัน ผมว่าก็ไม่ได้แพงนะ ตัวหนึ่งร้อยสาม ราคามันก็น่าจะอยู่เรทประมาณนี้ครับ ตัวมันก็คนเล่นเยอะด้วย ใครที่ชอบเล่นสไตล์บาเทนคันโตน่าต้องจัดครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ คลิปหน้าจะให้ผมรีวิวตัวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ บุยบุย